สวัสดีค่ะ มาเดินตลาดกันนะคะ วันนี้ โอ้ ปูดำ ปูดำ โซนปลา โซนปลาเด้อ ปลากับกุ้ง ปลาหมึก ปลาหมึก 100 ปลาย่าง ปลานิล น่ากินแท้เด้ น่ากินแท้เด้ พี่น้องเอ้ย มีโซนผักนะคะ กุ้ง 200 พี่น้อง หอยเพาะ หอยนางรม ไก่ ไก่จ้ะ ไก่ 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 หมู 160 หมูสามชั้น 160 ไข่แข็งละ 125 25 ไม่เอาค่ะ อยากกินเด้ แซลมอนนี่นะ
ครบทุกหน้าเลย ม่อนกุ้งเหลือกล่องสุดท้ายแล้วค่ะ
กับข้าวถุงค่ะ ถุงละ 30 40 ไปซื้อปลาร้า ฝาขาวบ่มีเนาะ กินฝาขาวอร่อยดี มะนาวถุงหนึ่ง เอาแบบไหนดีเนาะ กินได้แต่บักนาวนี่แหละ เอาแบบเหลืองเขาเก็บเอานะนี่ เอาแบบนี้แหละ เขือเทศ 25 ซื้อไปแล้ว 20 บาท 20 25 10 บาท มะนาวขาดไม่ได้เด้อค่ะ <laughs> เดินเอาตังค์ทอนนะพี่น้อง ต้นหอมกำละ 10 บาท กำใหญ่ๆ นะ ต้นหอม 10 บาท กำมันเริ่มเลยเนาะ เดี๋ยวมะนาวจ้า โอ้ยอยากกินมะม่วง อยากกินมะม่วงเลยพี่น้องเอ้ย
โทรไปแล้วหนูก็บอกว่า บัตร
อันแนวอยากนี่ผ่านเบิด แนวอยากนี่ผ่านเบิดเลย ไม่อยากกินเลยไม่ใช่ไม่ใช่ 30 บาท จ้า
นี่มันมีแป้งสำเร็จนะครับ
อันที่อยากไม่ได้กิน อันที่กินไม่ได้อยากเอาอะไร กลัวได้เฮ็ดมาแกงเลยพี่น้องได้เฮ็ดมาแกง <laughs> มันมีผักติ้วเนาะพี่น้องเนาะมาแกงใส่อันนี้ โซนไข่โซนของแห้ง เสาวรส ขนมไทยๆ มาโซนนี้เลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้ หลาย โซนผลไม้รากไม้โซนเสื้อผ้า ปลาพี่น้องปลา ปลาเฮาได้กินอยู่เนาะ เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยตัวละร้อยละร้อย มาเบิ่งแตงโมได้ไปได้ แตงโม ลูกละ30ซื้อแตงโมได้พี่น้องเด้อ ว้าวลูก30คือหนึ่งน้อยใช่เนาะ มีป้ายราคาบอก เอาลูกหนึ่งค่ะ กรอบหวาน หวานกรอบ ไม่ค่ะ ไม่แดงก็กินแดงก็กินไม่แดงก็กินค่ะ ซื้อไปแล้วต้องกิน จ้าขอบคุณค่ะ มีอะไร มันเป็นปลาเป็นหอยนางรม60 บาท กุ้งโลละ200 กว่าบาท400เนื้อค่ะเนื้อเอาละแม่เอ็กนี่ต้มแซ่บแม่เอ็ก บ่เอาบ่
ปลามันสด
ปลาไหน
โล โลนึงอะ
ปลาใส โอ้แต่ว่าปลา
โล40อ่ะ
5 บาทเอง
เอาไปเพียงปลาตัวน้อยๆ นะ
เป็นต้มไม่มา
น้องมี 5 บาทไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ขอ
ปลานั่น
เบิ่งเบิ่ง
<laughs> กุ้งดำ ปลาหมึกตัวใหญ่ขนาดเลย โอ้ย บ่ได้กินดอกค่ะ ออกแล้วได้พี่น้องเอ้ย กลับแล้วบัดนี้ ได้ของสองสามอย่าง
ตลาดได้แต่บักโม
<laughs> ได้นี่ไอ เอา กลับแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ โอ้ ตลาดใหญ่ๆ ตลาดใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ได้หยังแน่ ได้บักนาวถุงหนึ่ง ได้แตงโมลูกหนึ่ง มีปลาโลหนึ่ง เห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ด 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 นี่เห็ด เห็ด มีเห็ดอันนี้เด้อค่ะเด้อ เห็ดขอนหรือว่าเห็ดบดบ้านเฮา แต่นี่เพิ่นปลูกเอาเนาะ เห็ด ได้ขนมกุยช่ายมากินนะคะ ถุงหนึ่งแค่นี้นะคะพี่น้องคะ ไปตลาดมาได้แค่นี้นะคะ โอเคนะคะ